ถ้าผมถามพวกคุณว่าสิ่งมีชีวิตตรงหน้านี้คือตัวอะไร ผมเชื่อว่าคนหลายคนก็คงตอบว่าก็ปูน่ะสิ แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่อาจจะไม่ใช่ปูที่ทุกคนคิดว่าใช่ก็ได้ ในโลกของชีววิทยาปูไม่ได้มีแค่รูปร่างแบบที่เราเคยเห็น บางชนิดหน้าตาเหมือนปู แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ปูแท้ แล้วปูแท้คืออะไร มีปูแท้แล้วต้องมีปูเทียมหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปสำรวจวิวัฒนาการสุดมหัศจรรย์ที่ทำให้สัตว์หลายกลุ่มพยายามวิวัฒน์ให้หน้าตาคล้ายปู พร้อมไขความลับว่าทำไมพวกมันถึงเลือกที่จะมีรูปร่างแบบนี้ ไปค้นหาคำตอบกันครับ
ทั้งปูแท้และปูเทียมมีบรรพบุรุษร่วมกันคือสัตว์ในกลุ่ม Decapods โดยคำว่า deca ในภาษากรีกแปลว่าสิบ ส่วน pod แปลว่าขาหรือเท้า สัตว์ในกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยปูแท้ ปูเทียม รวมถึงกุ้งและกั้งด้วยนั่นเอง ย้อนเวลากลับไปในยุคเลทดีโวเนียน มี Decapods ที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยมีการค้นพบมาคือ พาเลโอพาเลมอน โดยมันมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับ lobster จากนั้นอีกประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีต่อมา Decapods มีการแยกสายของวิวัฒนาการออกเป็น สอง กลุ่ม คือ Brachyuran หรือปูแท้ และ Anomuran หรือปูเทียม ฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดของ Brachyuran ที่เคยมีการค้นพบคือ อีโอโพโซพอน ถึงแม้รูปร่างหน้าตาของมันอาจจะไม่คล้ายคลึงกันกับปูในปัจจุบัน แต่พวกมันก็จัดเป็นบรรพบุรุษของปูแท้ ส่วนในฝั่งของปูเทียมหรือ Anomuran มีการค้นพบฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดคือ แพทิคอตตา ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกันกับ lobster นั่นเอง
ถ้าหากเรามาสังเกตปูแท้และปูเทียมที่พบได้ในปัจจุบัน เราแทบจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะครับว่าอันไหนคือปูแท้ อันไหนคือปูเทียม การที่สิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันมีลักษณะเข้ามาใกล้เคียงกันเนี่ย เขาเรียกว่าการเกิด Convergent evolution ครับผม การเกิด Convergent evolution คือการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างกลุ่มกัน ที่มีการพัฒนาลักษณะที่คล้ายกัน หรือมีหน้าที่เหมือนกันขึ้นมาครับ ยกตัวอย่างเช่น โลมาและปลาฉลามที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลเหมือนกัน เลยมีการพัฒนาครีบที่ใช้สำหรับการว่ายน้ำออกมาเหมือนกันครับ แต่จริงๆแล้วโลมานะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับคนเรา แต่ปลาฉลามนะครับเป็นปลากระดูกอ่อนที่เหมือนกับพวกปลากระเบนครับผม และถ้าหากเราย้อนกลับมาดูที่สายการวิวัฒนาการของปูแท้และปูเทียมนะครับ จะเห็นได้ว่าปูแท้และปูเทียมนะครับมีการวิวัฒนาการที่แยกออกมาจากกันก่อน จากนั้นก็กลับมามีลักษณะใกล้เคียงกันเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันอยู่ดี การเกิดการวิวัฒนาการแบบนี้นะครับ เรียกว่าการเกิด Convergent evolution ครับผม
ทำไมต้องปูล่ะ ถ้ารูปร่างหนึ่งสามารถช่วยให้คุณหลบภัย เคลื่อนไหว และป้องกันตัวได้พร้อมกัน คุณจะไม่เลือกมันเหรอ เริ่มจาก หนึ่ง กระดองที่กว้างและแบน ลักษณะนี้ช่วยให้สัตว์สามารถแทรกตัวเข้าไปตามรอยหิน หรือซ่อนตัวในพื้นที่แคบได้อย่างปลอดภัย สอง ขาเดินทั้งสี่คู่ที่ใช้งานได้อย่างชัดเจน สาม การพับและแข็งแรงของกระดูกปล้องท้อง โดยขาเดินทั้งสี่คู่ที่ใช้งานได้อย่างชัดเจนเนี่ยจะช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัว โดยเฉพาะการเดินด้านข้างที่เร็วและสมดุลของปู ส่วนการพับและแข็งแรงของกระดูกปล้องท้อง ซึ่งงอเข้าใต้ลำตัวช่วยป้องกันอวัยวะภายในจากนักล่าและลดโอกาสถูกโจมตีจากด้านหลัง สามอย่างนี้เป็นหนึ่งในหลายเหตุผลว่าทำไมรูปร่างแบบปู ถึงเกิดขึ้นซ้ำๆในสายวิวัฒนาการต่างๆ แม้กระทั่งในสัตว์ที่ไม่ใช่ปูแท้ครับ
แล้วปูแท้กับปูเทียมแยกกันยังไง ลักษณะแรกที่ใช้ในการแยกปูแท้กับปูเทียม คือจำนวนคู่ของขาเดินครับ โดยในปูแท้จะมีจำนวนคู่ของขาเดินอยู่ที่ สี่ คู่ ในขณะที่ปูเทียมมีเพียง สาม คู่ครับ ต่อไปคือลักษณะของพีออน หรือลำตัวส่วนท้อง ในปูแท้พีออนจะมีลักษณะพับแนบอยู่ใต้กระดอง ไม่โผล่ออกมาให้เห็นชัด ต่างจากปูเทียมที่พีออนจะพับแนบไม่สมบูรณ์ มีความยาวและมักพับเฉียงหรือเบี้ยวครับ ต่อไปคือลักษณะของกระดอง ในปูแท้ กระดองจะมีลักษณะแบน กว้าง หรือเป็นทรงกลมหรือแผ่ ในขณะที่ปูเทียมครับ จะมีกระดองลักษณะยาว หนา คล้ายสามเหลี่ยม หรือทรงไข่ครับ และลักษณะสุดท้ายครับ ก็คือตำแหน่งหนวดกับตาครับ ในปูแท้ หนวดจะอยู่ระหว่างตาครับ ส่วนในปูเทียม หนวดจะอยู่ด้านข้างดวงตา หรือเยื้องออกจากแนวกึ่งกลางนั่นเองครับ